ห้าพันถ้วนนะโอ้โห วันนี้ทำงานจ้ะพี่น้องพาพี่น้องทำงาน ถางป่าค่ะถางป่านี่ ลุงนั่ง นั่งถ่ายก่อนให้ลุงตัดก่อน ตัดน้ำเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่แอทำอีกหน้าที่หนึ่ง พ่นยา เลิกบ่ลุง พ่นยาผู้หนึ่ง ทางอ่องค่ะพี่น้องพ่นทางอ่อง ฝนตกทั้งคืน อืมขนาดข่าไอ เอายาหยอดใส่ยังมาตายนะมาขึ้นติ๊กนะ ต้นกล้วยนะ ทางป่านี่แหละพี่น้องเวียกงานสเตได้เงินแล้วนี่นี่ได้เงินแล้วนี่ ฝนก็สิมาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยสิได้เฮ็ดตักเบิดมืออยู่ผมมื้อนี้ ได้อยู่บ่สองร้อย ได้อยู่บ่ผู้ละสองร้อย มามา ช่วยกันทำงานเนาะพี่น้องเนาะนี่ริมแดนเด้อนี่เด้อ
ทางเลยช่วยฟังอยู่นี่ เอาเลย
เออ ทางก้อนค่อยพักก้อนเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปจึกหนึ่งกับพักก้อนเนี่ยเนาะ
มาแล้วผู้ใดผู้ใดเก็บกองเนี่ยแต่นะฮะ
ตัวใด
เก้าเขาทางแล้ว
เอากองอีกเหรอ
กองฮะ
เอาขึ้นมากองอีกเหรอ
เก็บปั้นปั้นให้มันเป็นกองนะ
อืม จัดไปอย่าให้เสียค่ะพี่น้อง
ไปยังได้แล้ว
เห็นป้าว่าว่าทางทางนี้แล้วแล้วกลับไปทำที่บ้านทำอะไรที่บ้าน
ทางเสร็จแล้ว เก็บกองบ่
ทำนี่เลย จากกำลาเลย เห็นแล้วว่าว่าฟันแล้วกลับไปทำที่บ้าน
สบายแล้วบุเก็บกองบ่
เห็นไหมเดี๋ยวเจ้าต้องถามเราอีกทีหนึ่งแล้วเจ้าก็ถามเราอีกที
ปานกอง ไปเลย
แอะ กำ ลงละพี่น้อง นี่แหละแต่แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ค่อยแล้วแต่เท่าแก่สร้าง เท่าแก่สร้างให้เฮ็ดอย่างเฮาก็เฮ็ดเนาะ เฮาเป็นลูกน้องเพิ่นนะพี่น้องเนาะ มามาเฮาบ่ตีดอกค่ะคะแนนเพิ่นสั่งเฮ็ดงานเฮ็ดเบิดทุกอย่าง โอ้ ริมแดนอันนี้ ทางริมแดนเพิ่นออกแล้วเฮาก็แล้วแหละ มื้ออื่นก็พ่นยา แล้วว่ามื้ออื่นพ่นหืดพ่นยา อืม เอา ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะสแต่สิไปเฮ็ดเวียกซอยลุงก็เด้อ เจอกันใหม่จ้า